แปดวันคือแปดวันอันตรายนะครับของปปชถ้าคุณไม่ทำตามสิ่งที่รับปากกับประชาชนไว้คุณโดนแจ้งความกระทำความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแน่นอนและถ้าคุณโดนข้อหานี้ความเป็นที่ประจักษ์คุกสถานเดียวครับพี่ๆที่อยู่ในกรรมการปปชนะครับอายุน้อยกว่าผมผมขอเรียกน้องก็แล้วกันบางคนระวังไว้นี่ไม่ใช่คำขู่แต่เป็นมาตรการที่ประชาชนสามารถทำได้เพราะเครื่องไม้เครื่องมือนี้กฎหมายได้รับรองสิทธิ์ให้เราหลังจากนั้นถ้าคุณได้ปฏิบัติการโดยชอบนะครับนะครับทำหน้าที่อย่างถูกต้องพี่น้องประชาชนที่นี่ก็แซ่สองสรรเสริญนะครับหรือเราจะเอาดอกไม้ไปมอบให้ก็ดีนะถ้าเขาทำตามนะครับต่อจากนั้นอีกสิบห้าวันเป็นภารกิจของพวกเราที่จะต้องเกาะติดสถานการณ์การทำงานของศาลรัฐธรรมนูญว่าจะเอาอย่างไรต่อคดีที่นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นบรรดาคณะรัฐมนตรีคณะกรรมาธิการงบประมาณสสฝ่ายรัฐบาลหรือบุคคลใดที่ยกให้นะครับผ่านงบประมาณปีหกเจ็ด หกแปดนะครับและที่สำคัญบรรดาวุฒิสมาชิกนะครับซึ่งกว่าครึ่งของสภาได้ยกมือผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นร่างงบประมาณฉบับนั้นพวกคุณล้วนแล้วแต่จะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและมีโทษทางอาญาพร้อมทั้งต้องชดใช้ในคดีความแพ่งอีก สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยเร็วๆนี้ถ้าขบวนการยุติธรรมเดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้องสิ่งนี้จะต้องเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะมีผลอย่างไรต่อการเมืองผมพูดไปเมื่อวานแล้วว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นมันก็จะเป็นโอกาสเดียวของภาคการเมืองภาคประชาชนในนามกลุ่มรวมพลังแผ่นดินซึ่งมีกองทัพกองทัพคปทสปปสเป็นหน่วยหน้าที่ตั้งอยู่ที่นี่เราคงจะระดมพลกันครั้งใหญ่เพื่อเสนอทางออกในการแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างทางการเมืองเลิกเสียทีครับระบบการเลือกตั้งที่หย่อนบัตรสี่วินาทีแล้วก็ได้นักการเมืองที่สลับสับเปลี่ยนผัดหน้าทาแป้งกันมาปกครองบ้านเมืองเราปัญหาของบ้านเมืองไม่ใช่เป็นปัญหาแค่ตระกูลชินวัตรพี่น้องครับมันเป็นปัญหาโครงสร้างทางการเมืองที่นักการเมืองพรรคการเมืองทุกวันนี้สมคบคิดกับระบอบทุนสามานปกครองประเทศออกนโยบายมาเพื่อเอื้อประโยชน์ทำให้ผลประโยชน์ของเขาพอกพูนงอกงามแต่ในขณะที่ประชาชนยากจนลงทุกวัน